ทำอธิษฐานตอนกวดน้ำลงดินบุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้าชื่นนำสกุลได้กระทำมาแล้วในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดาครูอุปัชาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ในการบัดนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีความทุกข์มีทุกพระเรื่องใดก็ให้เอ่ยทุกเรื่องนั้นไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใด รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินในปัจจุบันชาตินี้ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดขอให้ท่านจงมาอนุโมทนารับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกตัว ทุกตนทุกพบทุกภูมิขออานิสงส์ผลบุญดังนี้โปรดกลายเป็นทิพยาสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเทินเมื่อทุกท่านได้รับผลบุญกุศลในครั้งนี้แล้วขอจงมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าโปรดอโหสิกรรมหยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวร อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไปขออธิษฐานให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ขณะน,นี้ให้หมดไปให้สิ้นไปให้สูญไป ตั้งแต่การบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กวดนว้ำฝากพระแม่ธรณีไปให้นี้เธอสาธุ